ท่านผู้ชมครับเกิดการเคลื่อนไหวล่าสุดของรัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาที่กำลังกลายเป็นที่จับตามองอย่างมากในระดับภูมิภาคหลังจากที่มีการส่งจดหมายนะครับอย่างเป็นทางการไปถึงนายเอ็มมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสเพื่อขอการสนับสนุนด้านเอกสารเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และเทคนิคในการชี้ขาดเส้นตายระหว่างเขตแดนไทยและกัมพูชาโดยวันที่ 4 หรือ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาได้เปิดเผยว่ารัฐมนตรีฮุนมาเนตนะครับได้ร่อนจดหมายถึงประธานาธิบดีโดยตรงของฝรั่งเศสโดยมีสามวัตถุประสงค์หลักก็คือ 1 ฮะกัมพูชาต้องการแผนที่และเอกสารที่ทำขึ้นในช่วงยุคอาณานิคมซึ่งฝรั่งเศสเป็นผู้จัดทำในสมัยนั้นและ 2 ครับกัมพูชาร้องขอให้ฝรั่งเศสช่วยส่งผู้เชี่ยวชาญหรือที่ปรึกษามาช่วยกันวิเคราะห์และระบุเส้นเขตแดนตามหลักเกณฑ์ที่เคยใช้ในอดีตและ 3 ครับกัมพูชาย้ำว่าพร้อมจะทำงานร่วมกับฝรั่งเศสและประชาคมโลกเพื่อหาข้อยุติที่เป็นธรรมและยั่งยืนภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยกัมพูชาบอกนะครับว่าเส้นแดนไทยและกัมพูชาเนี่ยมีความยาวมากถึง 817 กิโลเมตรซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถูกกำหนดขึ้นภายใต้สนธิสัญญาระหว่างปีค.ศ. 1907 ในสมัยที่กัมพูชานั้นเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสโดยกัมพูชาบอกนะครับว่าหลักสันปลายน้ำเนี่ยในอดีตนั้นฝรั่งเศสได้มีการเข้ามาแบ่งดินแดนแต่ปัญหาคือเมื่อเกิดการแบ่งแผนที่แล้วกลับกลายเป็นแผนที่1:200,000 ไม่มีจุดบางจุดที่สภาพนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริงในปัจจุบันซึ่งปัจจุบันต้องบอกนะครับว่าเกิดข้อผิดพลาดไม่ชัดเจนและนำไปสู่ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่สำคัญเช่นบริเวณรอบปราสาทพระวิหารและพื้นที่ทางทะเลซึ่งยังคงต้องเป็นประเด็นที่อ่อนไหวทำให้สองประเทศนั้นต้องมีปัญหามาอย่างยาวนานหลายศตวรรษสื่อต่างชาติวิเคราะห์นะครับว่าการที่กัมพูชาได้ร่อนจดหมายครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างลอยๆนะครับแต่ว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอย่างการปะทะล่าสุดครับในช่วงปี 2568 ที่มีเหตุการณ์ปะทะกันใหญ่ถึง 2 ครั้งด้วยกันนั่นก็คือช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาทำให้มีผู้เกลไปแล้วเนี่ยประมาณ101รายและประชาชนมากกว่า 500,000 รายจะต้องพลัดพรากถิ่นครับโดยสถานการณ์ก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกนะครับว่ามีหลายฝ่ายโดยเฉพาะมหาอำนาจพยายามเข้ามาไกล่เกลี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งประเทศจีนหรือสหรัฐอเมริกาในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับสื่อกัมพูชาระบุว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฮุนมาเนตเขาได้ไปพบกับประธานาธิบดีของฝรั่งเศสมาแล้วซึ่งเขาบอกนะครับว่าฝรั่งเศสเนี่ยเขาเต็มใจที่จะช่วย support ข้อมูลเพื่ออยากยุติเรื่องพิพาทแบบนี้ด้วยวิธีการสันติวิธีนะครับซึ่งเรื่องนี้ทำให้นักวิเคราะห์หลายคนมองนะครับว่ากัมพูชากำลังใช้กลยุทธ์ความเป็นธรรมทางประวัติศาสตร์เพื่อสร้างน้ำหนักให้กับตนเองอีกครั้งสำหรับการไปขึ้นในเวทีโลกหรือว่าหากต้องมีเรื่องไปสู่ ICJ ซึ่งการได้รับเอกสารสำคัญจากฝรั่งเศสก็จะถือว่าเป็นเอกสารที่ได้รับการรองรับจากฝรั่งเศสจะทำให้กัมพูชานั้นอาจมีน้ำหนักหรือว่าได้เปรียบเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ดีครับต้องบอกว่าการที่กัมพูชานั้นได้ไปขอแผนที่จากฝรั่งเศสอีกครั้งก็กลับกลายมีเรื่องราวดราม่าตามมาเพียบนะครับโดยเฉพาะชาวโซเชียลหรือชาวต่างชาติก็บอกนะครับว่าการที่กัมพูชาเนี่ยไปขอแผนที่จากฝรั่งเศสนั้นซึ่งในอดีตเนี่ยเป็นเทคโนโลยีสมัยเก่า ซึ่งความแม่นยำก็ต่ำด้วย โดยใช้แค่ปลายปากกาในการขีดขึ้นไปบนกระดาษเท่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงในปัจจุบันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนก็เป็นได้ นอกจากนี้ก็ทำให้หลายฝ่ายนะครับก็บอกว่าเอ๊ะการที่เรื่องราวความขัดแย้งเหล่านี้เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชา แต่จู่ๆเนี่ยมีอีกประเทศหนึ่งเข้ามาพัวพันแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรกันแน่ เข้ามาช่วยหรือแทรกแซง ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็เสียงแตกกันอย่างมากมายมหาศาลเลยนะฮะ ซึ่งหลายคนก็มองว่าในอดีตเนี่ยกัมพูชาก็เคยเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้การปกครองของฝรั่งเศสมาก่อน แล้วการที่กัมพูชาไปขอให้ฝรั่งเศสช่วยเหลือครั้งนี้ ฝรั่งเศสเนี่ยจะกลายเป็นคนกลางจริง ๆ หรือไม่ จะมีการ bias หรือว่าลำเอียงหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายคนก็มีข้อสงสัยกันต่อเนื่องนะฮะ นอกจากนี้บางคนก็บอกว่าหากแผนที่ดังกล่าวใช้ได้จริงเนี่ยแผนที่ทางทะเลก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยสิ อาจจะมีดราม่าลามไปถึงเรื่องราวของเกาะ เช่น จังหวัดเกาะกง หรือเกาะต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยหรือไม่ นอกจากนี้ชาวโซเชียลเองก็มีการเสนอนะครับบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยควรใช้แผนที่สมัยใหม่สิ1ต่อ 50,000 ที่ใช้ระบบ GPS แล้วก็ภาพถ่ายทางดาวเทียม เพราะว่าสันปลายน้ำบนเขานั้นโกงกันไม่ได้ แต่แผนที่โบราณนี้เนี่ยสามารถวาดล้อม และความแม่นยำก็ต่ำมากๆด้วย อย่างไรก็ดีครับนักวิเคราะห์บางส่วนก็วิเคราะห์ว่าการที่นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยกำลังใช้ประเด็นเรื่องนี้ อาจจะเป็นกลยุทธ์ครับเพื่อเบ่งเบนความสนใจภายในประเทศเช่นเรื่องราวของเศรษฐกิจและแก๊งสแกมเมอร์ที่กำลังถูกนานาชาติจับตาและกดดันอยู่ในขณะนี้ นอกจากนี้ต้องบอกนะครับว่าบุคคลสำคัญของกัมพูชาเองก็ได้โพสต์โซเชียลทำนองว่า ตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสกำลังจะมอบเอกสารลับให้แล้วนะ ที่จะเป็นเอกสารสำคัญทำให้กัมพูชานั้นสามารถชนะได้ในเวทีโลกและก็ทำให้ชาวกัมพูชาจำนวนหนึ่งนะครับหรือว่าบางส่วนเนี่ยได้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นทำนองถึงความยินดีและมองว่านี่เป็นหลักฐานสำคัญ หรือพระเอกที่จะเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ ก็นี่แหละครับเรื่องราวที่หลายคนกำลังจับตาจับจ้องอยู่ในขณะนี้นะครับว่าการที่ฝรั่งเศสอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยด้านเอกสารนั้น ผลลัพธ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะเป็นกลางและเป็นธรรมจริง ๆ หรือไม่ และพวกเขาจะใช้แผนที่อัตราส่วนเท่าไหร่ ระหว่าง1ต่อ 200,000 หรือ1ต่อ 50,000 อันนี้ต้องดูกันต่อไปยาวๆแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับดูคลิปนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกัน ฝากคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพและไม่หยาบคายกันด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ